สวัสดีครับสมาชิกช่องวุฒิพีทุกท่านนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของประสบการณ์อภิญญาหารหรืออภินิหารของหลวงปู่ขาวที่มีต่อในหลวงแล้วก็พระราชินีนะครับท่านผู้ฟัง ซึ่งในหลวงทรงถวายโอสถแด่หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับท่านผู้ฟัง เจ้าพระคุณท่านพระอาจารย์ขาวอนาลโยหรือที่เป็นที่เคารพสักการะเลื่อมใสกันในนามสั้นๆว่าหลวงปู่ขาวนะครับท่านผู้ฟัง ท่านอยู่ วัดถ้ำกลองเพลนะครับตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับท่านผู้ฟังเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ อรัญญวาสีสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ ท่านเป็นชาวอุบลราชธานีโดยกำเนิดเช่นเดียวกับอาจารย์ของท่าน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2431 นะครับ ท่านอุปสมบทแล้วตั้งใจปฏิบัติฝ่ายสมถวิปัสสนาอย่างเดียวจนถึงเวลามรณภาพเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2526 สิริชนมายุ 96 พรรษานะครับท่านผู้ฟัง ชีวประวัติของท่านระหว่างดำรงชนมายุท่านใช้สำนวนของนักเขียนก็ต้องกล่าวไว้ว่า เป็นประวัติที่โลดโผนมีรสที่สุดประวัติหนึ่งในทางโลก ช่วงจังหวะที่ทำให้ชีวิตของท่านหักเหออกจากเพศฆราวาสออกบวชก็เป็นชีวิตที่มีรส ส่วนในทางธรรมเมื่อท่านออกบวชแล้วการปฏิบัติธรรมะของท่านก็ดำเนินไปอย่างเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวพอใจท่องเที่ยวธุดงค์เพลิดเพลินอยู่ในป่าลึก พักปฏิบัติบำเพ็ญความเพียรอย่างอุกฤษ เฉพาะตามถ้ำตามเงื่อมหินบนเขาสูง สงัดเงียบอยู่ตลอดเวลาเหมือนพญาช้างสารที่พอใจละโขลงบริวารออกท่องเที่ยวไปอย่างเดียวดายในไพรพฤกษ์ทำให้ท่านได้เห็น ธรรมอย่างแท้จริงพร้อมทั้งประสบพบเห็นสิ่งอัศจรรย์ต่างๆอย่างมากมาย สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ชีวประวัติของท่านเป็นชีวิตที่โลดโผนมีรสเหลือจะพรรณนา ชวนให้เคารพเลื่อมใสศรัทธาเป็นเนติ แบบอย่างให้บรรดาศิษย์ปรารถนาจะเจริญรอยตามท่านเป็นอย่างดี ท่านผู้สนใจใคร่จะศึกษาอาจจะหา อ่านได้โดยละเอียดจากชีวประวัติของท่านนะครับท่านผู้ฟังที่มีท่านผู้รู้ได้เขียนเอาไว้หลายสำนวนโดยเฉพาะ เจ้าพระคุณท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนเป็นผู้เขียนทั้งในหนังสือประวัติอนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพของท่าน และในหนังสือปฏิปทาของพระธุดงค์สายพระอาจารย์มั่นหรืออีกสำนวนหนึ่งของนายแพทย์อวยเกศสิงห์ในหนังสืออนารโยวาทนะครับท่านผู้ฟัง ข้อเขียนอนารโยคุโนชิ้นนี้ไม่ใช่ประวัติของท่านเป็นเพียงบันทึกของผู้ที่เป็น ประหนึ่งผงธุลีชิ้นเล็กๆที่มีโอกาสถูกลมพัดพาได้ปลิวไปไกลท่านบ้างเป็นบางขณะ ได้กราบนมัสการได้เห็นได้เข้าไปได้นั่งใกล้ ได้ฟังธรรมะที่ท่านเมตตาสั่งสอนก็ใคร่ที่จะบันทึกเหตุการณ์ที่ได้ยินได้ฟังได้รู้สึกได้พบเห็นด้วยตาตนเองไว้เท่านั้น อย่างน้อยก็เพื่อเป็นดังหนึ่งดอกไม้ป่าช่อเล็กๆที่ ขอกราบวางไว้แทบเท้าเป็นเครื่องสักการะบูชาพระสงฆ์พระสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงแล้วปฏิบัติถูกต้องแล้วปฏิบัติชอบแล้วเพื่อเป็นผู้ ควรแก่การบูชาควรกระทำอัญชุลีหากการเขียนครั้งนี้เป็นการผิดพลาดเป็นความเขลาเป็นความหลงที่ทำให้กระทบกระเทือนเมตตาที่คุณกรุณาที่คุณ และบริสุทธิ์ที่คุณของหลวงปู่ขาวอนาลโยแต่ประการใด แม้เพียงพัสธุรีผู้เขียนก็ใคร่ขอกราบขอขมาขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ผู้เขียนเพิ่งมีโอกาสได้กราบนมัสการหลวงปู่ เมื่อไม่นานมานี้ในช่วงเวลาเพียง 6-7 ปีหลังนี้เอง เมื่อปีพ.ศ. 2527 แต่ยังโชคดีอยู่บ้างที่ได้มีโอกาสติดตามหลวงปู่ชอบ <coughs> ฐานัสโมหลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านพระอาจารย์จวน กุลเชโถไปวัดถ้ำกลองเพล นับครั้งไม่ถ้วนจึงมีโอกาสได้เห็นท่านแสดงคารวธรรมสนทนาธรรมแสดงธรรมสากัจฉาซึ่งกันและกันอย่างรื่นเริง ทำให้นึกถึงความในมงคลสูตรอยู่เสมอในบทหนึ่งที่ว่า สมานานันจะทัสนังกาเรนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังกรมุตตมัง ความหมายคือการเห็นสมณะทั้งหลายหนึ่ง การเจรจาธรรมโดยการหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลสูงสุด ยิ้มของหลวงปู่สว่างนักสว่างเจิดจ้าเข้าไปในหัวใจของผู้ที่พบเห็นทำให้เรารู้สึกสงบสบายใจอย่างบอกไม่ถูกยิ่งได้ฟังท่านเล่าหรือปรารภกันถึงเรื่องที่ท่านเคยธุดงค์ผ่านกันมาอย่างโชคโชนเรื่องเสือเรื่องช้างเรื่องงูเรื่องพญานาคเรื่องยักษ์และอื่นๆเราก็จะพลอยตาโตลืมวันเวลาที่จะต้องกราบลาท่านหมดสิ้น ไม่ประมาทใจไม่ประหลาดใจที่ทำไมเวลาเรากราบท่านแต่ละครั้งจะต้องกราบเป็นครั้งที่4ที่5จึงจะตัดสินใจกราบลาท่านได้จริงๆการพูดถึงสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเสือ ช้างงูผู้อ่านคงจะผ่านเลยไปแต่เมื่อเอ่ยถึงพญานาคหรือจิตที่จะยังรู้ใจคน บางท่านอาจจะหัวเราะแต่ผู้เขียนก็ใคร่จะขอร้องที่จะให้หยุดระลึกกันก่อนสิ่งที่เราไม่ได้เห็นเอง รู้เองนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีจริงในโลกนี้ เราจะเชื่อว่ามีจริงเฉพาะสิ่งที่เราเห็นเท่านั้นหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นท่านที่ยังไม่เคยเห็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หรือโลกพระจันทร์ก็ยังไม่ควรเชื่อว่ามีขั้วโลกเหนือมีขั้วโลกใต้มีโลกพระจันทร์จริงเพราะเรายังไม่เห็นด้วยตาของตนเอง ในการนำเสนอบทความคราวนี้ได้นำคาถาบทที่หลวงปู่ได้มาจากการคราวที่ท่านถอดจิตไปเที่ยวเมืองพญานาคมารวมนำเสนอไว้ด้วย ท่านเล่าว่าเมืองพญานาคสวยงามมาก คราวนั้นท่านได้พบลูกสาวพญานาคด้วย นางได้มาคารวะและกล่าวบทคาถาว่า อหันนะเม นะเมนวะ ชาตินวะ คาถานี้ไม่มีในบาลีท่านกำหนดจิตถามก็ได้ความแปลว่า ชาติใหม่ของเราไม่มี อันหมายความว่านางได้มากล่าวยืนยันถึงชาติใหม่ของหลวงปู่ไว้ว่า ท่านจะไม่มีชาติใหม่อีกภพชาติของท่านสิ้นแล้วคาถานี้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ด้วย เรื่องการที่ท่าน ผู้ทรงศีลวิสุทธิ์ ทรงคุณธรรมจะสามารถถอดจิตไปเที่ยวสวรรค์นาคพิภพ พรหมโลกได้จริงหรือไม่ประการใดนั้น ใครขอยกไว้ก่อนและถ้าจะวิจารณ์สงสัยต่อไปผู้เขียนก็ใคร่ขอเล่าเหตุการณ์อันได้ประสบมาไว้ณที่นี้นะครับท่านผู้ฟัง วันนั้นเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปในงานบรรจุอัฐิและทรงเปิดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรณวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร จำได้ว่าเป็นวันเสาร์ที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2525 หลังจากทรงบรรจุอัฐ และทรงเปิดเจดีย์พิพิธภัณฑ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบนมัสการสมเด็จพระสังฆราชและครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ฝ่ายกรรมฐาน ในปรมพิธี สมเด็จพระนางเจ้าและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ประทับบนพื้นสนามห่างออกมานอกปรมพิธี โดยมีพวกเราเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ใกล้ๆ ระหว่างนั้นคณะผู้ติดตามเสด็จและพวกเราต่างได้กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายกลิ่นบุหงา รำโชยมาตลอดเวลา ปรารภกันและคิดว่าคงจะเป็นกลิ่นดอกไม้ในพวงมาลัยบุหงาที่ทูลเกล้าถวายเมื่อรับเสด็จตอนเสด็จพระราชดำเนินมาถึง ขณะนั้นเราประหลาดใจ กันแต่ว่า ผู้เชิญพวงมาลัยบุหงานั้นอยู่ไกลอีก ฝ่ายหนึ่งของสนามกลิ่นหอมทำไมโชยมาไกลนักแต่เราก็ไม่ได้นึกอะไรมากนักจนกระทั่งถึงเวลาจะเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าเรียงรายในบริเวณวัด ขณะเสด็จผ่านพระเจดีย์สมเด็จพระนางเจ้า ผินพระพักตร์กลับมาหาผู้เขียนแล้วรับสั่งว่า หลวงปู่ขาวก็มาด้วย พระราชอาญาไม่พ้นเกล้า พระสุรเสียงนั้นดูเหมือนทรงปลื้มปิติจนทอดพระกรมาทรงจับมือ ผู้เขียนไว้ด้วยแม้รับพระราชกระแสนั้นไว้ เหนือเกล้าแล้วแต่ผู้เขียนก็ยังงงๆอยู่กราบบังคมทูลถามไปว่า หลวงปู่มาหรือเพคะ ข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นท่าน หลวงปู่ท่านนั่งอยู่ตรงไหนเพคะ พระองค์ทรงรับสั่งว่าได้กลิ่นชานหมากของท่าน ผู้เขียนขนลุกสู้ นึกถึงกลิ่นหอมคล้ายบุหงาที่พวกเราคุยถึงกันอยู่ตลอดเวลาเมื่อสักครู่ ชานหมากของหลวงปู่ขาวนั้นในบรรดาหมู่ลูกศิษย์ทราบกันดีว่าหอมอย่างไร ผู้จัดถวายจะจัด ใบเนียมพิมเสนอื่นๆสารพัดใส่ไปในหมากด้วย กำลังกราบหลวงปู่เราจะได้กลิ่นหอมของเหล่านี้ ซึ่งคล้ายกับกลิ่นบุหงาโชยอยู่ตลอดเวลาและเราเองหลายต่อหลายครั้งที่หากนึกถึงหลวงปู่นึกห่วงใยจะได้กลิ่นหอมของพิมเสนใบเนียมชานหมากของท่านอยู่เสมอๆเลยกราบบังคมทูลว่า พวกเราและหลายท่านในคณะตามเสด็จก็ได้กลิ่นหอมกันทั้งนั้น รวมทั้งสมเด็จพระเทพก็ยังทรงออกพระโอษฐ์ด้วย เพียงแต่ไม่ได้มีใครนึกเฉลียวใจเท่านั้น ว่าเป็นกลิ่นชานหมากของหลวงปู่ เช้าวันรุ่งขึ้น ได้มีโอกาสนำหนังสือ อาจาราภิวาท ที่พวกเราจัดพิมพ์แจกในงานนั้นไปกราบคารวะท่านพระอาจารย์เทศเทศลังสีที่วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคายท่านก็ถามถึงเรื่องเสด็จพระราชดำเนินและงานเปิดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ผู้เขียนเล่าถวายเรื่องเหตุการณ์โดยทั่วไปและขณะกำลังคิดว่าควรจะเล่าถวายเรื่องที่สมเด็จพระนางเจ้ามีรับสั่งเรื่องกลิ่นชานหมากของหลวงปู่ขาวดีไหมหนอ เดี๋ยวท่านพระอาจารย์ก็จะดูว่าเราสนใจแต่เรื่องฤทธิ์มากเกินไปสมควรเล่าหรือไม่หนอ กำลังคิดอยู่ขณะนั้นเองก็กลับได้กลิ่นหอมตลบขึ้นมาเป็นกลิ่นชานหมาก อันหอมกลุ่นของหลวงปู่นั่นเอง ผู้เขียนคิดว่าท่านหลวงปู่ขาวเห็นว่าสมควรแน่แล้วจึงกล้าเล่าเรื่องถวายรวมทั้งเรื่องกลิ่นหอมที่บังเกิดใหม่ในขณะกำลังลังเลว่าสมควรจะเล่าถวายท่านพระอาจารย์เทศก็ดีหรือไม่ดีด้วย ท่านพระอาจารย์แห่งวัดหินหมากเป้งยิ้มอย่างเมตตาและรับว่ากลิ่นหอมเช่นนี้เป็นได้เมื่อจิตของผู้รับเข้าถึงท่านบอกว่านี่เป็นนิมิตอย่างหนึ่งนิมิตมีทั้งภาพทั้งเสียงและทั้งกลิ่นหอมจิตของสมเด็จพระนางเจ้าเข้าถึงและรับหลวงปู่ขาวได้อย่างสนิทใจ บ่ายวันนั้นผู้เขียนก็ได้เดินทางมากราบหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพลได้มีโอกาสกราบเรียนรายงานท่านว่าเราเพิ่งกลับมาจากรับเสด็จที่วัดป่าอุดมสมพรและไปกราบท่านพระอาจารย์เทศมาด้วย หลวงปู่ท่านก็ว่าดี กราบเรียนท่านต่อไปถึงเรื่องแม่เจ้าทรงรับสั่ง งานหลวงปู่ฟั่นอาจารโรวันนี้หลวงปู่ไปด้วยหรือเปล่าเจ้าคะ ท่านบอกว่าไปหลายคนเนาะเอ๊ะหลวงปู่อยู่นี่หลวงปู่ไปได้อย่างไรเจ้าคะ ไปด้วยนี่ไปด้วยจิต ท่านตอบพลางเอามือชี้ไปที่ตรงอกของท่าน คงมีเทพมามากใช่ไหมเจ้าคะ ตอนพ่อเจ้าทรงชักโกศบรรจุอัฐของหลวงปู่ฟั่นอาจารโร จะให้ขึ้นไปบรรจุบนยอดเจดีย์มีแสงรัศมีปรากฏงามมากเจ้าค่ะงานนี้คงมีเทพมาอนุโมทนามากเหมือนกันใช่ไหมเจ้าค่ะ เรื่องนี้ท่านตอบว่า มากมากหลายเต็มไปหมด ถือพานดอกไม้มาบูชาอนุโมทนาด้วย นี่คือเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ที่ได้จดบันทึกเอาไว้นะครับท่านผู้ฟัง ในตอนต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวที่เคยเล่าถวายสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับท่านผู้ฟังสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ฟังแล้วพบกันใหม่ครับในตอนที่2นะครับในเรื่อง เล่าถวายสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับท่านผู้ฟังคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ